สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับไซอีกแล้ววันนี้ไซจะชวนเพื่อนชาวราศีพฤษภนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าภายใน 30 วันนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกอะไรกับคุณนะคะ 3 เรื่องนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่โชคดีมีสุขกันจ้า เป็นไพ่ไทยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะบอกอะไรบ้าง โอเค เรื่องแรกนะคะ ใบที่ 36 ให้ระวัง การสูญเสียจากการเล่นพนัน หรืออบายมุขต่างๆนะคะ ให้ระวังให้ดีนะคะ ว่าเราอาจจะไปติดกับไปลุ่มหลงกับอบายมุขไม่ใช่แค่เรื่องการพนันนะคะ ดูแล้วเราน่าจะตกหลุมพรางสู่อบายมุขทุกอย่างการผิดศีลนะคะ การเล่นชู้ทุกอย่างเลยนะคะ อบายมุขทุกอย่าง แต่ว่าให้เน้นในเรื่องของการพนันให้ดีนะคะ จะเสียมากกว่าได้นะคะ ใบที่ 4 คุณยังไม่ได้ไปขอขมาอะไร ให้ไปจัดการเสียนะคะ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปบนบานศาลกล่าว หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถ้าใครยังไม่เคยตั้งพานขอขมาลาโทษนะคะ หรือบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ลองไปนะคะ ให้คุณถือพานธูปเทียนแพนะคะ ไปขอขมาลาโทษหรือว่าไปขอพรนะคะ จากท่านนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ มา รู้สึกว่าท่านมาเตือนแล้วนะเนี่ย มีเดวิลนะคะ สิ่งมืดดำกำลังเข้าครอบคุณและท่านมาเตือนแล้วนะคะ ท่านมาเตือนแล้ว ใบที่ 61 นะคะ ใบที่ 61 ให้ระวังจิตใจของตัวเอง จิตใจของตัวเองระวังการเป็นบ้านะคะ พุทธรักษาให้ระวังจิตใจที่คิดฟุ้งซ่าน ให้ระวังโรคเครียดโรคซึมเศร้า นะคะ โรคไมเกรนให้ระวังเลย นะ ให้ควบคุมสติของตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี้ขึ้นมาละนะคะ การถูกหลอกลวงหรือการอะไรก็ช่าง ไพ่ขึ้นมาเตือนให้ตั้งสติของตัวเองให้ได้นะคะ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภ ใบสุดท้ายนะคะ ภาพรวม ใบที่ 15 ถ้าคุณไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ คุณก็อาจจะไปนับทำตามพิธีกรรมของคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนับถือศาสนาพุทธคือไพ่เตือนชาวราศีพฤษภหมดเลยนะ ก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ ก่อนที่จะสายเกินไปเนาะ อยากให้ดวงเปิด อยากให้ชีวิตดีขึ้น ไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญ อันนี้มันเกี่ยวกับประเพณีเนาะใบนี้ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงช่วงประเพณีเพื่อนๆก็อาจจะต้อง ดูแล้วนะ ไปทำบุญตักบาตรหรือนะคะ บูชาพระ นะคะ ถวายวัด นะคะ ถ้ามีกำลังทรัพย์ หรือถ้าไม่มีกำลังทรัพย์ อาจจะไปร่วมนะคะทำบุญก็ได้นะคะทำบุญเราไม่ใช่เจ้าภาพใหญ่แต่เราอะสามารถไปร่วมทำบุญต่างๆได้นะคะ รวมถึงการร่วมทำบุญที่เกี่ยวกับการแจกทานด้วยก็ได้นะคะ จะช่วยให้ดวงของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภเนี่ยเปิดมากขึ้นเนาะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ การทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไป พลังงานอาจจะมีทั้งบวกและลบนะคะ ก็ให้รับเฉพาะพลังงานบวกนะคะ พลังงานลบก็อย่าเก็บไปใส่ใจเนาะ ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ